เตงทำไงก็ได้ให้ดวงตาตัวเองให้คนอื่นได้นะให้คนอื่นที่เขามองไม่เห็นเขาจะได้มองเห็น ตอนนั้นแฟนอะเส้นเลือดในสมองแตกพยาบาลก็เรียกไปคุยบอกว่าณรงค์ศักดิ์อะอวัยวะเนี่ยบริจาคได้คือดวงตาเราดีใจนะที่อวัยวะมันยังช่วยคนได้คนเราตาเคยดีแล้วเรามาบอดแล้วเราได้สว่างอีกเรายังดีใจแทนคนที่รับอะ ของเขานี่คือซีโตที่ไตก็ต้องตัดไตออกเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเนื้อร้ายก็เลยต้องฟอกไตอนาคตเรายังไงก็ต้องเปลี่ยน เริ่มแรกเราสองคนก็ไปทำเรื่องบริจาคอวัยวะให้สภากาชาดทั้งคู่บอกเต้งเราบริจาคไปเถอะสักวันหนึ่งอวัยวะของเราอาจจะไปช่วยคนอื่นบุญกุศลอาจจะช่วยให้ตัวเองได้ไตจากคนอื่นเขาก็พยายามทำบุญพอไปไหนเราทำบุญเงินบาทหนึ่งก็มีค่าเราให้บาทเขาก็มีความหมายให้เขาไปสักวันบุญกุศลมันก็ได้แต่น้อยคนที่จะได้เร็วบางคนรอ10 ปี15 ปี แล้ววันนั้นจำได้คือมันฝนตกแล้วมันก็ไปติดโรงพยาบาลก็โทรว่าเขาได้ไตหมอโทรมาตลอดเลยว่าถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วเพราะว่าไตมันอยู่ได้24 ชั่วโมงแล้วถามว่าดีใจไหมเขาดีใจสุดๆที่เขาได้เขาเปลี่ยนไตเสร็จแล้วภาพตรงนั้นก็คือเราเห็นคือเขายิ้มถึงอยู่ในแมสความรู้สึกในสายตาเขาคือเขาดีใจ ครั้งหนึ่งเราเป็นฝ่ายรับอีกวันหนึ่งเราเป็นฝ่ายให้คนอื่นนะดีใจนะ ได้ถึง2 คนบางทีญาติไม่เข้าใจดวงตาก็เหมือนกันเราบริจาคให้เขามันได้ประโยชน์เยอะแยะนะช่วยชีวิตคนสักวันหนึ่งบุญกุศลนั้นก็จะกลับมาหาเราอวัยวะไม่ต้องไปทิ้งหรอกอันไหนที่ใช้ได้ให้เขาไปเถอะ
ร่วมบริจาคสมทบทุนช่วยเหลือผู้ป่วยกับสภากาชาดไทยตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2567